โอเคผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ Good ไอ ดี Shop นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี ราคางบหลักสิบนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้พี่พาทุกคนนะผมมาดูนะครับผมว่า จะมีอะไรให้เราได้ลองได้เล่นกันบ้างนะทุกคนก็เลยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่รอโค้ดอยู่นะทุกคนก็เดี๋ยวมาจัดกันเลยนะทุกคน โอเค ก่อนอื่นนะครับผมก็สมัครก่อนนะผมทางด้านบนจะเป็น user นะครับผมบรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านเหมือนกันนะทุกคน โอเคครับผมก็กดสมัครสมาชิกไปเลยครับ โอเคพอกดสมัครสมาชิกนะครับผมไปแล้วนะครับผมก็นี่ครับก็ จะอยู่ในหน้านี้นะทุกคนนี่ฮะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาทุกคนนะผมมาดู อะไรดีอ่ะวันนี้จะพาทุกคน เดี๋ยววันนี้มาสุ่มเป็น ไอ ดีหมัดแรดีกว่าทุกคน อืม ไอ ดีหมัดแรครับทุกคนนะ หรือจะเอาอะไรหรือจะเอาหัวค้างคาว หรือจะปักธงดีอ่ะทุกคนเอาไงเออ ได้หมดนะทุกคนนะอืม โอเคเดี๋ยววันนี้นะผมจะเอาหมัดแรงมาให้ดูแล้วกันนะทุกคนการตีปืนเจ็ดนะผมลุ้น การตีหมัดลุ้นกล้ามทองด้วยนะทุกคนนี่ฮะ มีเพชรติดไอดีด้วยนะทุกคนอาจจะนะครับ โอเคมาดูวิธีการเติมโค้ดกันก่อนเลยครับวิธีการเติมโค้ดก็ไปที่เติมโค้ดนะผมแล้วก็ใครอยากได้ก็ ใส่นะผมใส่ เหมือนพี่เลยละกันนะทุกคน นี่ฮะ โอเคพี่ได้สิบนะทุกคน ก็ใครที่อยากได้ ใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ด้วยนะทุกคน โอเค ครับผมแล้วก็นี่ครับผมสำหรับการเติมเครดิตนะผมก็เป็นการเติมแบบซองของขวัญนะครับใครที่เติมซองของขวัญไม่เป็นสามารถดูคลิปนี้ได้นะทุกคน นี่มันจะมีบอกอยู่นะทุกคนก็ ดูกันได้ทุกคน แล้วก็ดูเสร็จก็น่าจะ เอาลิงก์ส่งเปล่าไว้ตรงนี้นะทุกคนโอเคตามนั้นนะครับทุกคน โอเค มาครับทุกคนฮะก็เดี๋ยวเราไปเติมก่อนนะครับทุกคน มาครับทุกคนแล้วผมตอนนี้ที่ก็เติมมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ฮะผมก็ มาจัดกันเลยครับบัตรแรงครับผมคุณแน่ใจซื้อหรือไม่นะผมกดใช่ นะครับซื้อสินค้าสำเร็จครับผม นี่ครับผมก็จะเป็น ไอ ดี แล้วก็ password ครับผมอยู่ตรงนี้นั่นเองครับผมแล้วก็ นะผมเดี๋ยวเรา copy นะผมแล้วก็ไปใส่ในเฟซนะผมเข้าสู่ระบบในเฟซแล้วทุกคน โอเคครับผมไปไปดูใน ไอ ดี ครับ โอเคทุกคนครับผมตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ฮะ นี่ทุกคน มีกางเกงปีกไอ้นี่เครื่องเกงปีกนกเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้โหดูดีสาวสาวตามสาวตามสาวตามทุกคนเรามีหมัดแรงไงอืม แล้วก็มีกางเกงนี่นะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรเกงอ่าเกงนอนลายสก๊อตนะทุกคน นี่ฮะ ไอ้ หมัดเลเวลห้าครับผม นี่ฮะ โคตรตึงอ่ะทุกคน อย่างสวยอ่ะดูใช้นะดูใช้เลย ฟึบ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  ฟึบ ดูดีโคตรตึงอ่ะทุกคนแล้วก็จะมีท่า นี่ฮะ อันนี้เป็นท่าวิ่งนะผมวิ่งโปรยเงินไงทุกคน วิ่งไปด้วยได้แล้วก็ใช้ท่าไปด้วยนะทุกคน โคตรตึงทุกคน โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะผมก็ใครที่อยากได้ นะผมแบบนี้นะทุกคนก็พี่แนะนำนะผมลองไปสุ่มกันดูนะทุกคน นี่ฮะ นี่ดูดิ ตึงจ้าทุกคน เย้ดูดิ โอเคครับผมก็นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะผมคลิปหน้าครับผมวันนี้ก็ มีประมาณนี้นะผมมีเท่านี้นะทุกคน เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้า ว่าพี่จะไปส่งเว็บไหนให้ดูอีก